สวัสดีค่ะ พบกับปิ่นอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะปิ่นก็มีหูฟังที่ปิ่นเห็นครั้งแรกนะคะ ก็รู้สึกหลงรักสุดๆ มาอวดเพื่อนๆกันค่ะ เขาเป็นหูฟังที่มีฟีเจอร์ครบจบนะคะ สามารถเทียบชั้นกับหูฟังราคาหลักหมื่นได้เลยนะคะ แต่เป็นหูฟังราคาสบายกระเป๋าที่ทุกคนสามารถจับต้องได้นะคะ และตัวหูฟังที่ปิ่นจะมารีวิวในวันนี้นั่นก็คือ Anker Soundcore Space One หูฟังครอบหูไร้สาย ดีไซน์เรียบหรูดูมินิมอลในงบ 3,000 บาท เจ้าหูฟังตัวนี้นะคะ ปิ่นกล้าการันตีเลยว่าไม่ว่าจะคุณภาพเสียงนะคะ หรือฟีเจอร์ที่ให้มาสามารถเทียบชั้นกับหูฟังราคาหลักหมื่นแบรนด์ดัง ๆ ได้เลยค่ะ พูดมาขนาดนี้แล้วนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันเลยดีกว่าค่ะ
เมื่อแกะกล่องออกมานะคะ อย่างแรกที่เราจะเจอเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวหูฟังนะคะ ตัวหูฟังตัวนี้นะคะ จะเป็นสีขาวครีมนะคะ มีความ glow นะคะ สวยมาก รุ่นนี้เขาจะมีมาให้เราทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะคะ อีก 2 สีก็จะเป็นสีดำแล้วก็สีฟ้าค่ะ นอกจากนี้นะคะเขายังมีตัวถุงเก็บหูฟังมาให้เราด้วยนะคะ ตัวถุงเก็บหูฟังอันนี้นะคะเขาจะเป็นสีโทนเดียวกับหูฟังของเราเลยค่ะ และเขาก็จะมีสาย USB to Type C มาให้เรา 1 เส้นนะคะ แล้วก็สายแจ็ค 3.5 อีก 1 เส้นค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นตัวคู่มือการใช้งานค่ะ มาเริ่มกันที่ดีไซน์ของตัวหูฟังกันก่อนเลยนะคะ เขาจะมีลักษณะที่ดูเรียบง่ายนะคะ แล้วก็ทันสมัยในเวลาเดียวกันนะคะ วัสดุที่ใช้ในการผลิตนะคะ ก็จะมีคุณภาพสูงทำให้มีน้ำหนักเบานะคะ เวลาที่เราใส่จะไม่รู้สึกหนักเลยค่ะ ในเรื่องของคุณภาพเสียงนะคะ ปิ่นบอกเลยนะคะ ว่าครั้งแรกที่ปิ่นฟังก็แอบตกใจนะคะ กับคุณภาพเสียงที่ได้มามากๆค่ะ ปิ่นมองว่าสามารถสู้กับหูฟังราคาหลักหมื่นได้แบบสบายๆเลยค่ะ เขาเป็นหูฟังที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีเสียงที่มีคุณภาพสูง ที่จะทำให้เราได้ยินเสียงที่ลึกซึ้งและก็ชัดเจนนะคะ โดยเฉพาะในระดับเสียงที่สูงก็ทำออกมาได้ดีนะคะ เสียงเบสที่หนักหน่วงนะคะ หรือว่าเสียงกลางที่คมชัด เหมาะสำหรับการฟังเพลงทุกรูปแบบนะคะ หรือว่าจะเอาไปดูหนังเล่นเกมก็ทำได้แบบไม่สะดุดเลยค่ะ และอีกจุดเด่นสำคัญของหูฟังตัวนี้เลยนะคะ ก็คือเทคโนโลยีตัดเสียงรบกวน Custom Noise Cancelling นะคะ ที่เราสามารถปรับได้มากถึง 5 ระดับเลยค่ะ หูฟังตัวนี้นะคะเขามาพร้อมกับเทคโนโลยี Adaptive Noise Cancelling นะคะ หรือว่า ANC นะคะ ที่ทันสมัยทำให้สามารถลดเสียงรบกวนจากสิ่งแวดล้อมภายนอกได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ สามารถตัดเสียงรบกวนภายนอกได้สูงสุดถึง 98%ทำให้สามารถเพลิดเพลิน และก็ฟังเพลงกับคุณภาพเสียงระดับ Hi-res ได้อย่างเต็มอรรถรสหรือถ้าใครนะคะอยากจะใส่หูฟังฟังเพลงนะคะ แต่ก็ยังอยากได้ยินเสียงจากภายนอกนะคะ เขาก็มีโหมดสำหรับรับเสียงจากภายนอก ที่ช่วยทำให้เราได้ยินเสียงภายนอกได้ชัดเจนมากขึ้น ระหว่างที่เราใส่หูฟัง ก็สามารถที่จะฟังเพลงไปเดินไปในที่สาธารณะได้แบบสบายๆค่ะ
ปิ่นจะมาทดสอบโหมด Noise Cancelling นะคะของหูฟังตัวนี้นะคะ โดยการที่ปิ่นจะเปิดเพลงจากคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วดูว่าถ้าเกิดว่าปิ่นเปิดโหมดแล้วนะคะ เสียงจากเพลงนะคะ จะเข้ามาในหูฟังของปิ่นหรือเปล่าค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ โอเค ทุกคน คือตอนนี้ เสียงตัวเองก็แทบไม่ได้ยินค่ะ เสียงข้างนอกก็คือไม่ได้ยินเลยนะคะ ได้รู้สึกแค่แบบมันแบบ ตึบๆเบาๆ ไม่รู้ว่าปิ่นตะโกนหรือเปล่านะ เพราะว่าปิ่นไม่ได้ยินเสียงตัวเองด้วยซ้ำ คือถือว่าเขาค่อนข้างที่จะสามารถที่จะตัดเสียงรบกวนภายนอกได้ดีมากค่ะ ดีเกิน <laughs> เสียงปิ่นยังไม่ได้ยินเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดโหมดปกติกันนะคะ โอเค พอเปลี่ยนเป็นโหมด transparency นะคะ ตอนนี้ก็คือ ได้ยินเสียงทุกอย่างค่ะ แต่ว่าถามว่ามันดังไหม มันก็ไม่ดัง มันค่อนข้างที่จะดีนะคะ มันก็ค่อนข้างที่จะสามารถทำให้เราแบบเก็บเสียงได้ดีมากขึ้นค่ะ
นี่คือเสียงจากหูฟังนะคะ Soundcore Space One นะคะ เดี๋ยวเราจะมา test เสียงกันนะคะว่าเสียงที่ทุกคนได้ยินนะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ 1 2 3 1 2 3 ตอนนี้นะคะ ปิ่นก็กำลังพูดอยู่นะคะ เดี๋ยวทุกคนลองตัดสินได้เลยว่า ชอบเสียงแบบนี้ไหม เสียงชัดไหม มีเสียงเข้ามาแทรกหรือเปล่าค่ะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะปรับแต่ง EQ ก็สามารถทำได้นะคะ โดยการโหลดแอป Soundcore นะคะ ในแอปเขาก็จะมีโหมด EQ ให้เราเลือกมากมายค่ะ หรือเราจะ Custom EQ เองก็สามารถทำได้นะคะ ในส่วนของปุ่มต่างๆ ก็สามารถตั้งค่าได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะ มาพูดถึงตัวแบตเตอรี่กันบ้างนะคะสำหรับใครที่ห่วงว่าแบตเตอรี่จะหมดนะคะ ก็หมดห่วงไปได้เลยค่ะ เพราะว่าเขามาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่อึดมากๆ สามารถใช้งานแบบเปิดโหมดตัดเสียงรบกวนนะคะ ต่อเนื่องได้สูงสุดถึง 40 ชั่วโมงต่อการชาร์จนะคะ ถ้าโหมดธรรมดานะคะ จะได้สูงสุดถึง 55 ชั่วโมงเลยนะคะ เรียกได้ว่าฟังกันข้ามวันข้ามคืนได้แบบสบายๆนะคะ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องแบตเตอรี่เลยค่ะ โดยรวมนะคะ Anker Sound Space One นะคะ เป็นหูฟังที่ครบจบด้านเสียงที่มีคุณภาพสูงระดับ Hi-Res driver ขนาด 40 มิลลิเมตรที่ทรงพลัง การตัดเสียงรบกวนที่มีประสิทธิภาพสูงถึง 98% หรือความสะดวกสบายในการเชื่อมต่อและการใช้งาน และด้วยชั่วโมงการใช้งานของแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้ยาวนานมากๆ ปิ่นมองว่าถ้าใครกำลังมองหาหูฟังแบบครอบที่มีประสิทธิภาพสูงนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคา Anker Sound Space One นะคะ คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรพลาดอย่างแน่นอนค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับตัวหูฟัง Anker Soundcore Space One ตัวนี้ปิ่นหวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าถูกใจปิ่นมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะสี glow วันนี้นะคะ สาวๆคนไหนนะคะ ที่กำลังมองหาหูฟังอยู่นะคะ อยากได้หูฟังที่ดูเรียบหรูมินิมอลแล้วก็ดูแพงนะคะ แนะนำเป็นสี glow วันนี้เลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่ชอบนะคะก็คือฟีเจอร์ที่สามารถตัดเสียงรบกวนได้ถึง 2 เท่า สามารถลดเสียงรบกวนได้มากถึง 98%เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะเขาให้ driver ขนาดใหญ่ 40 มิลลิเมตรคุณภาพเสียงนะคะ ถือว่าดีมากๆ รองรับถึงระดับ Hi-Res เลยค่ะ ตัวแบตเตอรี่ที่เขาให้มานะคะ ก็อึดมากๆค่ะ สามารถใช้งานได้สูงสุดถึง 55 ชั่วโมงเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ตัวหูฟังของเขานะคะ ก็มีน้ำหนักเบา ตัวโฟมนะคะ ที่เป็นตัวครอบหูฟังนะคะ ก็นุ่มสบายค่ะ ราคาหูฟังนะคะจะอยู่ที่ 2,960 บาทนะคะ เขารับประกันอยู่ที่ 18 เดือนนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ ปิ่นจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะ และสำหรับวันนี้ปิ่นขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง FIRSTHEP ให้ปิ่นด้วยนะคะ วันนี้ปิ่นต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย